เจนแบคคืออะไรมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ เจนนะครับแล้วก็ขีดแบคนะครับคืออะไรนะครับก็คือสารชีวพันธุ์นะครับกำจัดศัตรูพืชความหมายของคำว่าชีวพันธุ์นะครับชีวะก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับมากำจัดศัตรูพืชนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันนะครับก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับใช้สิ่งมีชีวิตนะครับที่เป็นศัตรูกับพืชผักนะครับมากำจัดศัตรูพืชของพืชผักนะครับโดยที่เจนแบคตัวนี้นะครับใช้เชื้อนะครับบาซิลัสซับทิลิสสายพันธุ์ BM01 ซึ่งมันคือเชื้อแบคทีเรียนะครับชนิดหนึ่งนะครับมีประโยชน์ตรงที่ว่าเขานะครับจะไป ก่อโรคนะครับในพวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียด้วยกันนะครับที่เป็นสาเหตุให้ก่อโรคพืชนะเข้าไปกินนะครับเข้าไปทำลายนะครับเชื้อที่มันเป็นอันตรายกับโรคพืชของเรานะแต่ไอตัวเชื้อตัวนี้มันไม่เป็นอันตรายกับพืชของเราเขาก็เลยใช้ตัวนี้นะครับในการกำจัดโรคพืชนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับมีเลขทะเบียนนะครับซึ่งได้ผ่านการขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยนะครับผม5662565นะครับก็สามารถเข้าไป search ดูข้อมูลได้นะครับว่าได้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรแล้วจริงๆนะครับกลุ่มสารเคมีก็เป็นแบคทีเรียซึมนะครับก็คือแบคทีเรียนั่นเองนะครับแบคทีเรียซึมก็คือแบคทีเรียนะครับสารสำคัญก็คือ Bacillus subtilis strain นะครับ BM01 นะครับ1คูณ10ยกกำลัง9นะครับผมนะถึงจะขึ้นทะเบียนได้นะถ้าเกิดยกกำลัง8ยกกำลัง7เนี่ยมันจะขึ้นทะเบียนไม่ได้ความเข้มข้นไม่สูงพออันนี้คือความเข้มข้นสูงพอที่จะสามารถขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรได้ตรงนี้นะ100 กรัมเนี่ยครับพวกโรคเกี่ยวกับเชื้อรานะครับผมนะครับก็จะใช้ตัวนี้เลยเจนแบคนะแล้วข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือมันจะทนร้อนได้เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราตัวนี้100 กรัมมารีวิวอย่างละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งเริ่มกันเลยมาดูที่ขนาดของซองก่อนนะครับความกว้างนะครับ5 นิ้วนะครับหรือว่าประมาณ 12.7 เซนส่วนความสูงนะครับของซองนะครับจากปลายบนสุดนะครับจนถึงข้างล่างสุดนะครับอยู่ที่8 นิ้วครับหรือว่า 20.2 เซนทีนี้เขาบอกว่า100 กรัม100 กรัมใช่ไหมนะครับก็ต้องลองชั่งกันดูนะครับปั๊บ ชั่งได้113 กรัมนะครับผมก็แสดงว่าถูกต้องนะครับตามที่เขาระบุมาแล้วก็ดูด้านในกันบ้างนะครับผมด้านในนะครับอันตัวนี้จะบอกก่อนว่ามันเป็นแบบผงนะครับมันไม่ใช่ต้องเอาไปขยายเชื้อไม่ต้องนะอันนี้แบบผงผสมน้ำนะครับแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นแบบสำเร็จรูปเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับนี่ครับก็จะมีที่ฉีกซองอยู่ตรงนี้นะครับครับ ฉีกออกมาแล้วนะครับนี่ นะครับเป็นผงแบบนี้นะครับ เป็นผงแบบนี้นี่เป็นผงออกสี ครีมออกครีมนะครับแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เนี่ยครับเอามือจับได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เคมีนะครับ ไม่ใช่เคมีก็ปลอดภัยนะครับค่อนข้างปลอดภัยอ่ะนะครับอยากเห็นกันชัดๆนะครับผมนะเดี๋ยวเทให้ดูกันดีกว่าฟิวเจอร์บอร์ดนะครับลองกันเดี๋ยวเทให้ดูนะ100 กรัมนะครับเยอะแค่ไหนนะครับเทแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ นี่ครับ 100 กรัมนะครับนี่ครับหมดแล้ว นี่ครับผมโอ้โห นะครับเนี่ยครับมันก็เป็นผงสีครีมนะครับเนี่ยผมจับได้นะครับผมนะครับเราก็ผสมน้ำนะครับฉีดพ่นอัตราการใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะ100 กรัมนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะเพราะฉะนั้นถุงเนี้ยมัน100 กรัมนะใช้ได้กับน้ำ20 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับผมลองดูกันอีกทีนึงชัดๆนะครับให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับนี่ก็คือผงบาซิลัสซับทิลิสนะครับบางคนก็เรียกว่า BS นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับเจนแบคตัวนี้ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับทั้งแบบ100 กรัมนะครับ500 กรัมแล้วก็1กิโลร้านของโทนี่หมวกฟาง X กับออเกษตรนะครับที่สำคัญครับเราจะส่งทุกวันครับวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็ไม่หยุดครับส่งครับโทนี่หมวกฟางนะครับขายด้วยหัวใจครับมีคลิปใหม่ลงทุกวันขอบคุณที่อุดหนุนครับ